ครับนำชมความสวยงาม ของบ้านเมืองความเงียบสงบ ของ Joensuu นะครับ ด้านหน้าก็เป็นตึกเก่า แต่ก็ยังใช้การได้อยู่ ด้านหน้าก็จะเป็น แม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำในเมือง Joensuu นะ ก็ ตอนนี้ประเทศไทยก็คงจะใกล้เที่ยงคืนนะครับ ที่ Joensuu ก็ อีกประมาณยี่สิบนาทีจะสองทุ่ม ระยะเวลาห่างกัน สี่ชั่วโมง นะครับถ้าอยากรู้เวลาของฟินแลนด์ก็ บวกลบคูณหาร ดูนะครับ ก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมชม ความสวยงามความระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองฟินแลนด์นะครับในตอนกลางคืน แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับถ้าเป็นที่ ฟินแลนด์ก็ ประมาณเดือนมิถุนายน นะครับพระอาทิตย์ก็จะอยู่เที่ยงคืนนะ ตอนนี้ทิชแบร์อยู่บนสะพาน นะครับ ก็จะทำให้เห็นสภาพรอบๆของความสวยงามตามธรรมชาติความมีระเบียบ เรียบร้อยของบ้านของเมืองนะครับ ก็จะแพนกล้องมาตรงกลางนะครับ อาจจะซูมมาดูนิดนึงตรงนี้นะครับ รับตึกด้านหลังก็จะเป็นพระอาทิตย์นะครับ ยังไม่ตกนะครับยังไม่ตกดิน นะครับก็จะสว่างไปเรื่อยๆจนดึกๆครับ ก็ถึงจะ ไม่มีพระอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นช่วงเช้าก็จะมีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา ครับจาก ปากแม่น้ำครับบนสะพาน ก็นำมาชม บ้านชมเมืองนะครับ ตอนนี้เกือบสองทุ่มนะครับรถลาก็ ยังมีพอให้เห็นอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่มากนัก อันนี้เป็นสภาพ ที่ฟินแลนด์นะครับของเมือง Joensuu นะ กล้องก็จะ แพนไปให้เห็น ในส่วนที่ใกล้เคียงนะครับ ตึกรามบ้านช่องก็เงียบสงบนะครับ เป็นประเทศที่มีความสงบ ร่มเย็น มีความสะอาดสะอ้าน ผู้คนอยู่อย่างปกติสุขนะครับมีความสุข ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีความสุขนะครับอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็ประเทศฟินแลนด์นะครับ ก็อยู่ที่ใจกลางเมือง แยกหนึ่งนะครับอยู่ที่แยกหนึ่งนะก็ คงจะนำชมเป็นส่วนๆไปนะครับ ครับถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนน ในใจกลางเมืองนะครับ ก็ เป็นถนนที่ประดับประดา ด้วยดอกไม้ที่มีความ สวยงามนะครับ ถนนเส้นนี้ ของ Joensuu นี่ รถไม่เข้านะครับรถยนต์ไม่เข้า คนสามารถที่จะเดินมาเที่ยวชม ได้นะครับ ที่รถที่เข้ามาได้ก็คือ เป็นรถ จักรยานนะครับ การ เดินทางการสัญจรไปมา ของ ประชาชนนะครับชาว Joensuu ฟินแลนด์นะครับก็จะ ใช้จักรยานเป็นหลักนะครับ ในเมืองนะครับจักรยานก็จะมี จอดอยู่ทั่วไปนะ ทั้งจักรยานที่ใช้พลังคน ทั้งที่เป็นสกูตเตอร์นะครับ อันนี้ก็ ทำให้เห็นนะครับอยากให้เห็นว่าชีวิต ของความสงบ และความเรียบง่ายของ ชาวฟินแลนด์นะครับก็จะอยู่ง่ายๆนะครับอยู่กันแบบสันติ นะครับทุกคนมีความสุข อันนี้เทศบาลก็นำชม ถนน ใจกลางเมืองนะครับกลางเมืองจริงๆนะ เพราะว่าด้านหน้าก็จะเป็นส่วนของ อสวนสาธารณะ นะครับก็ นำท่านชม ให้เห็นได้สัมผัส กับสิ่งที่ ผมเห็นนะครับ ก็อยากท่านได้รับรู้รับทราบร่วมกัน นะครับเพื่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็มีหลายๆท่านก็ได้บอกว่า เออนำเสนอ ภาพรวมของบ้านของเมืองเข้ามาชมหน่อย บ้านเมืองเขาเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ นำชมแล้วนะครับเป็นถนนเส้นหลัก ของ Joensuu ถนนในเมือง ซึ่งสำหรับคนสัญจร ด้วยการเดินแล้วก็ใช้ จักรยานนะครับในการ สัญจรไปมา ครับนำชมอีกมุมหนึ่งนะครับของ Joensuu ประเทศฟินแลนด์นะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่ อีกเมืองหนึ่งนะครับตามที่ได้นำเสนอไปแล้ว ตอนนี้ก็ อากาศตอนนี้สิบเจ็ดองศานะครับก็เย็นสบายอยู่ Teacher Bear ก็จะนำชม สวนสาธารณะครับเป็น park ใจกลางเมืองนะครับ ร้านรวงข้างหน้า ก็สงบนะครับ ผู้คนก็อาจจะเดินไปมาบ้าง นะด้านหน้าก็ นำชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์ นะครับสิ่งเก่าๆที่เขาเก็บรวบรวมไว้ มีดอกไม้มีสถานที่ให้ ประชาชนนะครับ ได้มาพักผ่อนนะ นะครับตึกราม ด้านหน้าของ Teacher Bear ก็ สวยงามนะครับ ก็มี เด็กซิ่งนะครับปกตินะครับเบื้อนๆนะครับแต่แต่ไม่เยอะ ก็จะมีบ้างนะครับตามธรรมดาครับเพราะว่า เมื่อมีวัยรุ่นนะครับ ก็ต้องมีเสียงของจักรยานยนต์ นะอันนี้ก็เป็นภายในสวนสาธารณะนะครับ ปาร์คใจกลางเมือง Joensuu นะครับก็จะแนะนำชมรอบๆสถานที่แห่งนี้เวลา มีงานนะครับก็ใช้ในการจัดงานไม่ว่าเป็นงานคอนเสิร์ต งานขายสินค้า งานตลาดนัดคลองถมของ Joensuu ก็จะใช้ อาลานด้านหน้านะครับของ Teacher Bear เป็นสถานที่ในการ จัดงานนะครับในการพบปะ ก็จะมีฟรีคอนเสิร์ตเป็นระยะระยะนะครับให้ประชาชนได้ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ